รวยเมืองเกินร้อยเจ้าเฮ็ดหยัง
โอ้มื้อนี้บ่ครับ มื้อนี้สิไม่เฮ็ดลาบ้เป็ดสู่กินครับ
โอ ยลาบเป็ดลาบเป็ดลาบเป็ด
ลาบเป็ดลาบเป็ดสิเฮ็ดลาบเป็ดสู่กินเนาะครับเนาะ
โอ้โห โอ้ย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 อ่อนซ้อนด
เออครับครับครับ
ี
หลังจากไปขายบัตรงัวมาติ
ลาบเป็ด แม่นครับโอ้ยครับ
เอารสเด็ดเลยดิรสเด็ดเลยดิ
มื้อนี้แล่น
โอ้โหอย่าใส่ข้างหลายเด้อพุ่นแบบนี้มีมีพริกทอดน้ำเด้อ
มื้อนี้แล่นงานบุญเบิดมื้อครับ
นี่แรงงานพุ่นเบิดมือข่อยบ่กินฮอดข้าวเช้าวะ
ครับ
อัน
เอา
บ่าวรวยว่าสิลาบเป็ดสู่กินข่อยก็นี่แล้ว
หลังจากที่แล่นงานบุญแล้วก็มาเฮ็ดกับข้าวกินจักหน่อย
เช้าเที่ยงเย็นนำกันนี่เลย แม่น
เพื่อสิมีแรงสู้ต่อในมื้อต่อไปครับ
กองทัพ กองทัพ เกิดด้วยท้องต้องมีของกิน เมื่อยเมื่อยล้าๆก็พากันเฮ็ดแนวกินอยู่บ้านสวนมาเด้อพี่น้อง นี่บ่าวรวยเมืองเกินร้อย เฮ็ดลาบเป็ดสู่กินเยาะนักน้อยเด้อน้ำปลาแดกบ่ยอมบ่ได้ดิ
ครับนี่แหละแนวมันแซ่บครับ
ขาดบ่ได้ดิ โอ้ยพี่น้อง
อ้าว
โอ้หน้าตา
จักหน่อยหนึ่งครับ
หอมคักหอมคัก โอ้ผักสวนครัวอยู่นี่แหละผักก็อยู่ในสวนเรานี่แหละ ให้มาโลด เนียน โอ้ยรูปร่างหน้าตาแม่งได้กินครับ หอมบักนาวก็อยู่สวน ทุกอย่างเราอยู่กับธรรมชาติหมด สูงสุดคืนสู่ธรรมชาติ
แค่เดียวจบเลยดิครับนี่บ่มีการซิมเลยครับนี่เอาเลย
มนุษย์ทุกคน โอ้ยอย่าว่าคักหลาย
ครับ <laughs>
ฟานมาเพิ่น พอขั้วไงโอ้ยหน้าตาแม่พี่น้อง โอ้ย มาแสบไปหาหมอ มาเด้อออม โอ้ยคือฮอดออมนี่แต่ว่าต้องชวนเราอยู่ดอกเพราะว่า
ครับ
งานบุญเด้
ครับเรียนงานบุญมาแล้วยามมื้อแลงก็มากินข้าวแซ่บๆจักหน่อย
ไปถึง
มื้ออื่นเช้าก็สิได้ลุยต่ออีกครับ
งาน
พุ่นล่ะจนฮอดมื้อวันที่สองมีนาพุ่นล่ะครับ
โอ้ยจะมารับแขกเลี้ยวเรียบร้อยพุ่นแล้วเก็บไปที่เรียบร้อยพุ่นแล้วเนาะ
งานบุญหลวงพ่อใหญ่
ศิลปินงานบุญศิลปินงานบุญ ไปซอยบุญพี่น้องจนว่ายางบางเบิดไกลไกลไปไหนคนก็ไปดิ
ครับ
การซอยงาน
ซอยกันซอยกันครับ
ที่หูที่อิฐที่เขาที่เรา ศิลปินสายบุญ นี่ท่านว่าอู้หอมคัก จะซีมมึงดูจะซีซีมซีมจะว่าบ่ซีมเถอะ ขาดใดขาดใดขาดใด อุ้ยพี่น้อง อุ้ย
ได้เลยครับ
ฮะ
ได้เลย
โอ้
คันบ่ว่าต้องการเปรี้ยวจักหน่อยหนึ่ง
เอาจังน้อยก็ได้
บ่าวญ้อเปรี้ยวจักหน่อยบ่
ถ้าเฮานี่เปรี้ยวหน่อยก็ได้เอา อืม มีพริกกลับอยู่แม่นติ เอออ่อนไว้ก่อน ดี อุ้ยลาบเป็ด บ่าวรวยเมืองเกินร้อย ลาบเป็ดเฮ็ดดีขนาดหอมหอมพี่น้อง โอ้ยอ่อนซ้อนเด้มาเด้อ
เอาเอาละ